สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ BABYMONSTER ก็ได้ไปออกรายการ Inkigayo แล้วก็ M Countdown เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยวันที่ 7 เมษายนได้ไปออกรายการ Inkigayo ส่วน 11 เมษายนก็เป็น M Countdown ค่ะ
ซึ่งเวทีที่ใช้ในการแสดงเนี่ยแฟนคลับต่างก็บอกว่ามันดีมากๆนะคะ ทั้ง Inkigayo แล้วก็ M Countdown เนี่ยแสงสีเสียงมาเต็มเลยโดยเฉพาะ M Countdown นอกจากแสงสีเสียงการเต้น stage presence จะดีแล้วเนี่ยแฟนคลับก็บอกว่าเสียงน้องๆเนี่ยดีมากด้วย เพราะว่าในรายการจะเป็นการร้องสดนะคะ ให้รู้ไปเลยว่าเสียงดีหรือไม่ดี และน้องๆ BAEMON ก็ทำออกมาได้ดีมากนะคะ แม้แต่คนที่ยังไม่ได้เป็นแฟนคลับยังชมเลย นอกจาก Inkigayo กับ M Countdown เนี่ยน้องๆก็ยังได้ไปออก M2 ด้วย ซึ่ง M2 เนี่ยมันจะเป็นการให้เต้นนะคะ แล้วก็สลับวนกันไปเนาะคนข้างหลังเดินมาข้างหน้าแล้วก็ร้องเต้นไปเรื่อยๆ และส่วนใหญ่วงที่จะมาในช่อง M2 เนี่ยก็จะเป็นวงที่มีชื่อเสียงหรือว่าดังนะคะ ก็หมายความว่าน้องๆ BAEMON ตอนนี้ชื่อเสียงก็คือไม่ใช่เล่นแล้วนั่นเอง และนอกจากรายการร้องเพลงทั่วไปนะคะ น้องๆ BABYMONSTER ก็กำลังจะไปออก Knowing Brothers รายการนี้เป็นรายการวาไรตี้ของทางฝั่งเกาหลีนะคะ ซึ่งวงหลาย ๆ วงเนี่ยก็เคยไปออกมาแล้ว รุ่นพี่ของ BAEMON อย่าง Blackpink หรือศิลปินอย่าง BTS ก็เคยไปออกมาแล้วเหมือนกัน Knowing Brothers เนี่ยจะออกอากาศในวันที่ 13 เมษายนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีteaser มาให้พวกเราดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วรับรองว่าสนุกแน่นอน กระแสตอบรับของ BABYMONSTER เนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่ดีมากๆ คือมันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะแต่ก่อนที่ BABYMONSTER ไม่เคยออกรายการอะไรเลย ตอนนี้ก็คือออกเยอะ YG คิดถูกนะคะที่ให้ BAEMON ไปออกรายการต่างๆ เพราะว่าจะได้มีชื่อเสียงมากขึ้น ฐานแฟนคลับก็จะได้เยอะขึ้นด้วยนั่นเอง และถ้าเราย้อนกลับไปดู MV เก่าๆของ BABYMONSTER เนี่ยไม่ว่าจะเป็น BATTERUP หรือ StuckInTheMiddle ยอดวิวก็คือเกิน 100 ล้านทุก MV ไปแล้วเรียบร้อย ล่าสุด MV SHEESH ก็คือเกิน100 ล้านแล้วทุกคน ใช้เวลาไม่ถึงเดือนเลยถือว่าเป็นระยะเวลาที่สั้นมากๆ และถ้าพวกเราสังเกตดูดีๆนะคะ แฟนคลับของ BABYMONSTER ส่วนใหญ่จะเป็นอินเตอร์ทั้งนั้นเลย คือบางวงเนี่ยเวลาเพิ่งเดบิวต์มาใหม่เขาก็จะเจาะกลุ่มตลาดเป็นคนในประเทศนะคะ คือคนเกาหลีใต้ แต่ BAEMON ก็ได้เจาะกลุ่มไปในระดับโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าพวกเราสังเกตเนี่ยถ้วยรางวัลก็คือมักจะตกไปอยู่กับวงอื่นนะคะ ไม่ค่อยได้เป็น BAEMON เท่าไหร่ เพราะส่วนหนึ่งจากการได้รางวัลเนี่ยเขาก็นับมาจากยอดโหวตด้วย ซึ่ง BAEMON เนี่ยก็คืออาจจะไม่ค่อยมีแฟนคลับเป็นคนเกาหลีเยอะเท่าไหร่อะไรแบบนี้ เอาเป็นว่าจะได้ถ้วยหรือไม่ได้เนี่ย BABYMONSTER ก็จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าแน่นอน เพราะนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของวงนะคะ นี่ขนาดจุดเริ่มต้นยังดีขนาดนี้ต่อไปน้องๆจะโตขึ้นกว่านี้แน่นอนค่ะ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของ BABYMONSTER ในช่วงนี้นะคะงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ฝาก Like Subscribe ช่อง BewBamTV ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ